สวัสดีครับ แอ๋วนุรถบ้าน <laughs> นี่ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้มีรถมาขนเงินขนทอง มาตอนมาฝากให้ท่านผู้ชมให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณากันเมื่อนี้ครับ เป็นรถตอนเดียวรถหัวเดียวกันเลยครับ มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งกันอ่ามีอยู่สองคันครับเมื่อนี้เอามาแล้วตามเบิ่งครับผม นี่นี่นี่ครับเมื่อนี้มีรถกระบะหัวเดียว พร้อมทำงานครับ พร้อมขนเงินขนทองเข้าบ้าน <laughs> นี่ กับรถกระบะหัวเดียว นี่ครับไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเอามาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณาในราคาพิเศษพิเศษครับ นี่จังคันนี้คันแรก Isuzu D-Max ปี ศูนย์สี่ นะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection เครื่องยนต์ สองพันห้า ครับ มีตำหนินะครับ ไม่ใช่มีตำแม่บ่เป็นบ่มีตำหนิ มีตำหนิอยู่เด้อ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบคัน แต่ก่อนอื่นเปิดราคาจำหน่ายกันก่อน ในราคาพิเศษมื้อนี้ครับ เพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอานี่ตามภาษีเพิ่นนี่ครับ ปี หกเก้า เนาะ เอกสารปล้นล้นครับมื้อนี้พร้อมให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของได้สภาพนี้กันเลย ขายกันตามสภาพครับสำหรับท่านที่หารถไปขนเขาขนน้ำไปขนอ้อยขนมันเนาะครับนี่เป็นรถหัวเดียวตอนเดียวนะครับ นี่ไปใส่คอกใส่ส่งเล่งขึ้นจักหน่อยซะละไปแก้เขาบรรทุกเขาได้เลยครับสำหรับรถกระบะ Isuzu D-Max นี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ ปี สองพันสี่ ปี สองพันสี่ เด้อครับนี่รอบๆคันนี้ก็สีสันพ่อใส่นะครับ สีสันบอกเลยบ่มีแตกเป็นเขือบเป็นเปียงเป็นเปียงแต่ว่ามีหมองบุ่มหมองบุบนี่ครับจังฝ่าท้าทายเพิ่นตัวนี้เด้อนี่ครับ ฝาท้ายก็มีตำหนิอยู่นะป้ายทะเบียนมีครับบ่ทันได้ติดให้เอกสารพร้อมครับนี่พื้นกระบะแม็กไลเนอร์มีแต่ว่าท้ายเดิมเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับเบิ่งก่อนเนาะครับ นี่ครับ ดูเม็ดอาร์คครับนี่กระบะเดิมนะครับกระบะยังสวยๆอยู่เลย แต่ว่าฝาท้ายบ่ผู้ให้จักหน่อยครับฝาท้ายนี่ตัวนี้บ่มีสนิมครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับ ฝาท้ายมีเป็นเครืออันนี้ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเอาครับปิดว่าปิดท้ายแห้งๆจักหน่อยมีตัวล็อกท้ายอยู่ฝั่งเดียวครับนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งยังมีคลิปเจาะลึกนะครับบ่มีล้ออะไรแต่ว่าล้อยางนี่สี่ล้อกับสี่เส้นสี่ยี่ห้อนะครับสไตล์เก่านี่คัดซี่เพิ่นสวยนะครับคัดซี่บ่บิดบ่เบี้ยวบ่แม่งนะครับคัดซี่พ่อใส่สำหรับท่านที่มองหารถเอาไปใส่งานไปลุยๆส่วนเกียร์ผ่าโอเคครับเกียร์บ่หลุดบ่หอน นี่แต่ว่าเบาะขาดครับเบาะขาดนะครับหลังคาโอเคครับหนาใส่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเม็ดอาร์คยังคือเก่าครับเม็ดอาร์คครับ เพิ่นเอิ้นว่ารถคันนี้บอกเลยว่าบ่ชนหน้าชนข้างชนชนหลังครับแต่ประตูปิดแห้งจักหน่อยเอาเด้อนี่ครับปิดเสียงแห้งครับผมด้านแก้มซ้ายนี่ตัวนี้บุบอยู่มากครับนี่อยู่มากครับนี่แต่ด้านเทิงครับนี่จะไปอยู่ยังบุครับนี่สงสัยสิบล้อถอยใส่ได้บุนี่ ครับมีอยู่อยู่หมองนี้แล้วมุมเดียวนี่ครับนี่นี่เอาสำหรับท่านที่มองหารถตอนเดียวเด้อราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอาฟังเสียงจากหน่อยครับฟังเสียงจากหน่อยเพราะว่ายังมีคลิปเจาะลึกอีกเยอะนะครับเปิดทั้งให้ครับกระจกหมุนหมุนขึ้นลงด้วยมือนี่เด้อกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือสตาร์ทฟังเสียงครับผมเปิดเอ้า <laughs> เฮ้ยเกียร์บ่ว่างครับเกียร์บ่ว่างครับอืมเอาสตาร์ทให้เบิ่งก่อนนี่ครับไม่มีไฟโชว์นะครับส่วนแอร์เปิดเบิ่งก่อนครับอืมแอร์ได้นะครับแอร์ได้นะครับผมแอร์ได้แอร์มีลมนะครับนี่แอร์มีลมแต่บ่หัวเย็นบ่เย็นอันนี้ยังมีลมบ่ทันได้เย็นปานใดครับเอาเปิดให้เช็คให้เบื้องต้นครับสำหรับท่านผู้ชมเบื้องห้องเครื่องกันสักก่อนครับห้องเครื่องกันจักหน่อยนี่เปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเครื่องมีไอมีควันบ่เอากลับมาพิสูจน์มาเบิ่งพร้อมๆกันครับนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับนี่นี่คือห้องเครื่องนะครับเบื้องน้ำครับผมน้ำนี่น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันเอาเพิ่นว่ารถอีซูซูมันไอมันควันนี่เบิ่งดูแม่นบ่เอามีควันเล็กน้อยครับมีควันพอเป็นหูบเด้อเอาสำหรับท่านที่มองหารถไปใช้งานครับนี่แผ่นเพจเดิมครับตัวนี้เอาแผ่นเพจเดิมครับนี่โค้งหน้าเดิมข้านเดิมนี่เครื่องยนต์ฟังเสียงครับใช้ได้นะครับโอเคนะครับสตาร์ทง่ายบึ้มๆเลยครับอ่าอ่าปิดฮึบนี่เอาหกหมื่นเก้าพันบาทกับ Isuzu D-Max ปีศูนย์สี่นะครับเครื่องยนต์ Direct สองพันห้า Direct Injection เพิ่นว่าครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณาครับผ่านไปครับรถคันนี้หัวเดียวตอนเดียวพร้อมไปขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่คันที่สองนี่คันนี้ยังอยู่ครับอีตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Triton นี่ปีศูนย์สี่นะครับตัวนี้คันนี้ปีศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเดี๋ยวเบิ่งให้ท่านผู้ชมก่อน Mitsubishi Triton อ๋อปีศูนย์ห้านะครับตัวนี้ปีสี่เก้าครับผมตัวนี้ปีสองพันห้านะครับภาษีหกหกครับยี่สิบแปดมีนาหกหกยังไม่ขาดเกินนะครับ อ่าตัวนี้ยังบ่ทันขาดเกินเด้อสำหรับท่านที่สนใจเอารถไปใช้งาน รถกระบะ Mitsubishi Triton คันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับนี่สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้บ่มีเทอร์โบเด้อครับนี่ส่วนสีสันนี่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ครับนี่มีตำหนิอยู่นะครับ สีสันก็มีตำหนิด้วย กระบะล้อใหญ่ ตัวนี้ล้อโตจักหน่อยครับภายในกะเบาะก็มีขาดบ้างครับผม อ่ากระจกแตกตรงนี้ครับนี่กระจกแตกตรงด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังเก๋งนะครับ หลังตรงนี้ครับ เป็นกระจกแตกกระจกร้าวเพิ่นว่านี่เดินนอกนั้นปกติครับโอเคเลยพวงมาลัย power เครื่องดีนะครับ ตัวนี้เก็บงานมาแล้วครับ เครื่องดีเสียงนี่โอ้ม่วนครับเครื่องโอเคเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับส่วน คัสซี่สวยตัวนี้คัสซี่สวยทั้งเส้นนะครับ แต่ว่าบ่มีฝาท้าย ฝาท้ายไม่มีนะครับ นี่แต่ว่าฟืนไฟออกทุกจุดครับบ่มีสนิมอ่าสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานรถกระบะอ่าไปซื้อฝาท้ายสั่งฝาท้ายใส่เอาก็ได้ครับ ราคาบ่แรง ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับเครื่องยนต์ อ่าดีเซลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมฟังไปนำครับเดี๋ยวนี้ครับภายในครับรีวิวท่านผู้ชมเบิ่งไปแล้วครับ ครับแต่ว่าต้องเผาหัวนะครับ นี่คือปุ่มเผาหัวครับผม ตัวนี้เผาหัวครับ อ่าเผาหัวสักสามครั้งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ ตัวนี้คือปุ่มเผาหัวนะครับ เผาหัวก่อนอันนี้เผาหัวเดี๋ยวเผาหัวทุกครั้งไอ้ประมาณใส่งานนี่เผาหัวอยู่ครับ ตอนเช้าเหรอประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับรถมิซูคันนี้เด้อครับส่วนองค์ประกอบมีหยังกะนี่ครับพ่อเบิงนะครับ เล่มครบชุดโอนครบนะครับ เนี่ยครับถ้าเผาหัวแล้วก็จะติดง่ายจริงๆครับ เผาหัวแล้วก็จะติดง่ายเสียงก็จะประมาณนี้ครับ อืม เสียงโอเคนะครับ เสียงถือว่าพอใส่นะครับถือว่าได้ได้ครับ สำหรับท่านที่มองหารถใส่งาน ราคาบ่แรงเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้เก็บงานมาให้แล้วนะครับ นี่ ดูครับ บ่ไอนะครับ ไม่ไอ <laughs> เครื่องโอเคนะครับ เครื่องใช้ได้ครับ น้ำไม่ดันนะครับ ตัวนี้น้ำไม่ดัน นี่ครับน้ำน้ำวนดีนะครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งาน พอรถคันนี้เอาไปเก็บงานมาเรียบร้อย ครับนี่ น้ำมันเครื่องบ่พูดบ่อูดบ่หยังแล้วครับนี่เราก็บ่มีควันมีไอครับแล้วเครื่องก็นิ่ง เสียงโอเคครับเสียงมวลใช้ได้แล้ว นี่ แบบน้ำไม่ดัน <laughs> นี่ ครับ เสียงเครื่องเดี๋ยวป้าป้าฟังเบิ่งด้านหลังครับ นี่ บ่ควันนะครับด้านหลังกับบ่ควันนะครับ ตอนนี้ไม่ควันนะครับเนี่ยเอา สำหรับท่านที่มองหารถตอนเดียวเอาไปใส่งานไปขนเงินขนทองไปขนยางก้อนยางพาราเมื่อนี้แอลนูรถบ้านครับมีรถมาแนะนำมีรถมาชี้เป้ามาฝากมาตอนในท่านผู้ชมพิจารณาอยู่สองคันสำหรับรถตอนเดียวรถหัวเดียวเนาะครับนี่ท่านที่สนใจ อยากได้เอาไปใส่นี่ครับนี่กิ่งกลางมากกันเลยครับตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอขายกันบ่แพงในราคาพิเศษครับนี่เฉพาะเดือนนี้นะครับคลิปนี้นี่คือคันแรกมิตซูบิชิตัวทะเบียนบอใบไม้ลอลิงหนึ่งสามสองมหาสารคาม ห้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เก็บงานเรียบร้อยครับน้ำมันบ่ไอ น้ำบ่เอ่อบ่ควันบ่ดันตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับนี่ Isuzu D-Max ยอยักษ์งองูแปดหกศูนย์สองขอนแก่นทะเบียนภาษีหกเก้าอันนี้ครบนะเอกสารพร้อมแต่ว่าสีสันหน้าตากะตามเห็นนะครับขายตามสภาพครับนี่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อีซูเครื่องยนต์ สองพัน สองพันห้าร้อย ซีซี Direct Injection ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอกสารพร้อมโอนคือกันใจ สอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ แล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูรถบ้าน ขอบคุณหลายๆครับ